ต้องเติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า เท่านั้นครับ ต้องเติมอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าความประหยัดน้ำมันเนี่ยคือว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Blue Core Hybrid
This is gonna be too much for us to bear.
สวัสดีครับ พบกับช่อง PaoRacing Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปคอนเทนต์ เอ่อระหว่างข้อดีข้อเสีย เอ่อระหว่างรถ Mslaz กับ Yamaha Grand Filano นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะคอนเทนต์เอา Grand Filano ดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะดู Grand Filano ว่าข้อดีมันดียังไงนะครับ ก็คือข้อดีเนี่ย เป็นรถที่เก็บสัมภาระอะไรได้เยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะลองคอนเทนต์เปิดเบาะดีกว่านะครับ ก็สามารถเก็บสัมภาระเก็บกระเป๋าเก็บเสื้อผ้านะครับ กระเป๋าตังค์ถุงมือเก็บอะไรได้เยอะนะครับ ก็คุณสมบัติรถมันก็เน้นใช้งาน ซื้อกับข้าวซื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็จะ ไม่ลำบาก เพราะว่ามันมีที่แขวนกับข้าวหรือซื้อของอะไรก็ได้ก็จะแขวนตรงนี้ นะครับผม ก็เป็นรถที่แบบว่าเน้นแบบครอบครัวนะครับ ใครก็ได้ก็ขี่รถใช้คันนี้ก็ ใช้กันได้นะครับ ก็ข้อดีมันก็ มี ดีอยู่หลายอย่างเนาะ แต่ว่าข้อเสียก็ ก็ไม่น่าจะมีนะ แต่ความประหยัดน้ำมันก็ ความจุน้ำมันค่อนข้างที่จะน้อยก็อยู่ที่ ห้าหกลิตร ประมาณนั้นน่ะ เพราะว่าขี่ก็ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่ง น้ำมันหมดเติมทีอย่างเงี้ยก็ เติมเต็มถังก็อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ นะ เติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า เท่านั้นนะครับ คันนี้ต้องเติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ โอเค โอเค ข้อดีความสะดวกของคันนี้นะครับ ก็เหตุผลที่ว่าผมจะออกคันนี้ ก็คือว่าเน้น ซื้อกับข้าวแล้วก็เน้นแบบ ใส่กระเป๋าคือว่า ใต้เบาะคือความจุใส่ของอะไรได้เยอะนะครับผม ก็ข้อดีมันก็ ดีมาเยอะ ก็ดีอยู่หลายอย่างแหละ แต่ถามว่าเอ่อการขี่ก็ นิ่มนะ โอเค เพราะว่าเป็นเครื่องแบบเอ่อออโต้แบบสายพานนะครับ ขี่ค่อนข้างที่แบบว่านิ่มมากนะครับ ก็เห็นแบบ หลายคนครับออกรถคันนี้นะครับ ก็เน้นซื้อกับข้าวก็ขี่ดีมาก เลยนะครับผมมาดู Mslaz คันนี้นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนผมเคยขี่ Mslaz คันนี้มาก่อนครับ เดี๋ยวมาดูว่าข้อดีมันดียังไงครับ ก็คือว่ารถอ่ะ ออกแบบ ทรงมาแบบดีๆนะครับ คือทรงแบบ สวยนะครับ เป็นทรงแบบเอ่อ naked bike ครับ ก็ข้อดีก็คือคันนี้คือมันแต่งอะไรได้หลายอย่าง ตั้งแต่เอ่ อะไรอะแต่งกระจกไปแฮนด์แล้วก็แต่งท้ายสั้น ก็คือว่าแต่งอะไรได้สวย หมดทุกอย่างแล้วก็แต่งยันโลโก้ แล้วก็แต่ง ชิวนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ แต่ว่าข้อเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าข้อเสียมันมันมันดียังไงนะเอ้ยมันข้อเสียมันเสียยังไงนะครับ ข้อเสียก็คือว่าเอ่อเหตุผลเนี่ยที่ผมขี่คันเนี้ยปกติเนี่ยเอ่อตอนเย็น เลิกงานเสร็จอะก็จะ แม่เขาสั่งกับข้าว ผมก็เลยเอาคันเนี้ยแหละ ก็ไปซื้อกับข้าวส่วนมากอะกับข้าวก็จะแขวนตรงเนี้ย แต่ว่าคือความลำบาก ในการแขวนของ กับข้าวเนี่ยส่วนมากถุงอะจะยัดไปติดช่วง คอรถ เพราะว่ามันจะทำให้แบบว่ารถอะการเลี้ยวมันจะเลี้ยวไม่ได้นะครับมันจะทำให้แบบว่า ติด จะเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดทุกเมื่อนะครับ แต่ก็ข้อเสียก็เหตุผลเนี่ยที่แบบว่าเลยต้องเปลี่ยนมาเป็น Grand Filano ก็เป็นรถครอบครัว ก็สามารถแบบว่า ใส่ของความจุอะไรได้เยอะ แต่ว่าคันนี้ข้อเสียก็คือว่า มันไม่สามารถใส่ของอะไรได้ แล้วแบบ เอ่อการขี่รถไปทำงานก็จะสะพายกระเป๋ามันจะแบบปวดหลังหนักหน่อย แต่ว่าคันนู้นเนี่ยคือว่าความสะดวก ของ Grand Filano เนี่ยคือว่าผมขี่รถไปทำงานน่ะ คือไม่จำเป็นต้อง สะพายกระเป๋านะครับ ผมก็เลยเอากระเป๋าอะเก็บไว้ในใต้เบาะเลย ทีนี้ก็เหลือแต่เสื้อคลุมกับตัวเปล่าก็ บิดแบบ สบายสไตล์ของผมนะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับ เรื่องความแรงมันมันแรงยังไงนะครับ ก็ที่ผมออกรถจากศูนย์นะครับ ก็ช่วงแรกๆเนี่ยคือจะบิด ไม่เกิน หกสิบ นะครับ เพราะว่าช่วงนั้นคือ ยังไม่พ้น run-in นะครับ ต้องรอให้ครบพันโลถึงจะถ่ายน้ำมันเครื่องได้นะครับ พอร้อยพันโลปั๊บเนี่ย ผมเลยลองเอา Grand Filano ไปบิด top speed ตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อย ก็ คือบิดอย่างมากอะ คือไม่ไม่ถึงร้อยยี่สิบห้านะ คืออย่างมากสุดก็แค่ได้ หนึ่ง หนึ่งร้อยห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่ามันไม่ถึงร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับ ก็คันนี้คือว่าความแรงน้อยกว่ากับ Mslaz คันนู้นนะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับ ก็ความแรงมันแรงยังไงนะครับ จากที่ผมเคยขี่ Mslaz คันเก่าคันนี้มาเนี่ย ผมเคยทำสถิติไว้นะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ บนถนนสายใหญ่นะครับ ผมก็เลยลองบิดหมอบตลอดทาง นะครับ แต่ว่าเรื่องความ เอ่อความเร็วเนี่ยก็พอโอเคอะแต่ออกตัวดีกว่า พวก Grand Filano เพราะว่าคันนี้มันได้ น่าจะได้ทั้งต้นทั้งปลายไหมเนี่ยประมาณนี้แหละที่ผมเคยลอง test content top speed คันนี้มามาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้เรื่องความประหยัดน้ำมันมันประหยัดยังไง ก็คือว่าคันนี้คือต้องเติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเท่านั้นครับต้องเติมอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าความประหยัดน้ำมันเนี่ยคือว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Blue Core Hybrid นะครับ ก็เป็นเอ่อเป็นเครื่องยนต์ที่แบบว่า ช่วยความประหยัดน้ำมันนะครับเพราะว่าคันนี้ความจุ น้อยกว่าคันนู้นนะครับ แต่ว่าการขี่ใช้ความเร็ว บิดศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเราขี่ทุกวันเนี่ย ก็คือว่าขี่ไม่ถึงเจ็ดวันอ่ะขี่อยู่ที่อยู่ที่ กี่วันนะ เอ่อประมาณ ไม่ถึงเจ็ดวันอ่ะแค่ห้าหกวันก็คือว่าน้ำมันก็หมดก็เลยต้องเติมนะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับความจุถังน้ำมันเนี่ย ว่าคันนี้ความจุได้เท่าไหร่นะครับจากที่ผมเติมน้ำมันเต็มถังมาแล้วเนี่ย ก็คือว่าความจุอยู่ที่ สิบเอ็ด ลิตรนะครับเพราะว่าคันนี้ต้องเติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้ากับแกรนด์ฟีราโนคันนู้นนะครับเพราะว่าคันนี้ความจุถังน้ำมันเยอะกว่าและขี่รถไปได้ไกลกว่า นะครับเพราะว่าคันนี้เติมน้ำมันค่อนข้างที่จะเยอะ อยู่ที่ สองร้อยบาทถ้าเติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับแต่ว่าการขี่ไปทำงานเนี่ย ก็คือว่ามันก็สะดวกนะ เพราะว่าเอ่อขี่ เกือบ สองอาทิตย์พอได้อะพอขี่อยู่ที่ประมาณเจ็ดวันหรือแปดวันอะ น้ำมันก็จะ ค่อยๆ หมดลงหมดลงหมดลงนะครับคันนี้ถือว่า ประหยัดได้เยอะกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นหัวฉีด เหมือนกันนะครับเหมือนกับคันโน้นแกรนด์ฟีราโนนะครับ เพราะว่าคันนี้มันค่อนข้างความจุถังมันได้เยอะก็ก็ถือว่าดีโอเคนะครับก็สำหรับจบลงสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับก็สำหรับ PaoRacing Channel ก็ขอเพียงจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ